เรามาดูกันต่อนะครับ หน้า 3 ขึ้นไปนะครับ ปรับพื้นฟิสิกส์นะครับ มาดูความหมายของสิ่งที่เราเรียกว่าสูตร formula หรือสมการ equation นะครับ ต่างกันยังไงนะครับ ให้ดูอันนี้ ให้ลองดูแบบคณิตศาสตร์ก่อนนะ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 อย่างเงี้ยเราเรียกว่าสมการนะซึ่งอย่างนี้สมการตัวนี้เราเรียกว่าสมการ quadratic q นะครับนักเรียนอาจจะเคยเห็นว่ามันเป็นสมการกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วเพื่อหา x โดย a b c นี่เป็นอะไร เป็นจำนวนจริงใช่ไหมคำว่าสูตรเป็นยังไง หมายความว่าถ้าคุณอยากให้มันเป็นสูตรคุณก็หาค่า x อย่างเช่น เราจะหาค่า x เดิมแล้วก็แยก factor อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่สุดท้ายเขาก็มีวิธีว่าถ้าหา x ง่ายๆเลย ก็คุณแทน คุณก็ใช้อันนี้นะอย่างนี้เรียกว่าสูตร สมการ quadratic คืออันนี้ ถ้าคุณต้องการหา x แทนที่คุณจะไปแยกสมการให้ยุ่งยาก คุณก็เอาค่าต่างๆ มาแทนลงในตัวนี้เลย อันนี้ก็เลยเรียกว่าสูตรนะครับ นั่นหมายความว่าด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายของสมการจะมีค่าเดียวทีนี้เราก็จะมาดูที่เราให้มา สูตรหรือสมการในทางฟิสิกส์มีเยอะแยะมากมายนะครับ เรียนแต่ละเรื่องก็จะเขียนแทนปรากฏการณ์ด้วยสูตรหรือสมการนะครับ อย่างเช่นอันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งอย่างเงี้ย อันที่หนึ่งก็คุ้นๆเรานะเอาครูเลือกง่ายๆก่อน อันนี้เรียกว่ากฎของโอห์มใช่ไหมเพราะนั้นนี่คือสูตรอะไรครับ นี่คือสูตรการหาความต่างศักย์นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณแทนตัวเลข i เป็นตัวเลข r เป็นตัวเลขคุณก็จะได้อะไร ได้ความต่างศักย์นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าพื้นฐานมันก็เป็นแบบนี้ แต่เวลาถามเนี่ย เราจะถามใน 3 ตัวนี้ ถาม 3 ตัวนี้ ถามตัวไหนก็ได้ I R นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้เป็น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา R ล่ะ เราก็ได้ R เท่ากับเท่าไหร่ งั้น R ของเราก็เท่ากับ V ส่วน I โอเคนะครับ V ส่วน I ต่อมาดู อันที่สอง อันที่สองเป็นอะไรครับทำพร้อมกันเลยนะครับไม่ยาวขอลบทิ้งแล้วกัน PV เท่ากับ nRT ที่วันนั้น T คืออะไรครับ อันนี้อย่างนี้เรียกว่าสมการตัวนี้คือสมการที่เราจะได้เรียนในปี 3 เทอม 1นะฮะ สมการกฎของแก๊สนะครับ PV เท่ากับ nRT เพราะฉะนั้น T คืออะไรครับ T ก็คือ PV เขียนเป็นสูตรได้ก็คือ T เท่ากับ PV ส่วนอะไร nR แล้วเราเอาก็โจทย์เขาก็จะให้ P มาให้ V มา N มา แล้วก็ R ก็เป็นค่าคงที่ แต่เรายังไม่ต้องรู้นะครับดังนั้นลองทำเลย นะครับ F เท่ากับ ma นะครับ A เท่ากับอะไร A เท่ากับ F ส่วน m ต่อไป S เท่ากับ VT บวก D นะครับ ตอนนี้ลักษณะทางโจทย์ในทางฟิสิกส์นะครับ การบวกกันเราไม่ได้บวกแต่ตัวเลขนะครับ เราต้องดูหน่วยด้วย หน่วยต้องเหมือนกันถึงจะบวกหรือลบกันได้นะครับ ก็คล้ายๆคณิตศาสตร์มีเงิน 5 บาทกับ 3 บาทรวมเป็น 8 บาทใช่ไหม แต่ไปมี 5 บาทกับ 3 ดอลลาร์รวมเป็น 8ไหมไม่ได้บวกไม่ได้ต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคนะ ในนี้หน่วยก็เป็นหน่วยความยาวเพราะนั้นก็ได้ d d เท่ากับเท่าไหร่ d เท่ากับ s ใช่ไหมลบ vt นะครับ เช่นเดียวกัน r เท่ากับอะไร mv กำลังสองส่วน f อ่ะต่อ a เท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับย้ายไป 2 s นี่ยังง่ายอยู่นะครูก็เลยไปเร็วนิดหนึ่ง t กำลังสองนะครับ ตอนนี้ล่ะอ่ะต้องการหา a vf กำลังสองลบ v 0กำลังสองเท่ากับ 2 as ก็ย้ายก็เป็น vf กำลังสองลบ v 0กำลังสองหารด้วยอะไรครับ หารด้วย 2s ใช่ไหมต่อไป c เท่ากับ q กำลังสองส่วน 2v เพราะฉะนั้น v เท่ากับเท่าไหร่ q กำลังสองส่วนอะไรครับ ส่วน 2 4ตอนนี้มาดู v 1 v 1เท่ากับอะไร ก็เริ่มก่อนเลยยังไม่ทำคำตอบนะครับ ก็จะได้ mv 2ลบ ft ตัวต้องการหา mv 1ก็ย้ายไปเป็น mv 1ทีนี้ต้องการ v 1ก็ตอนนี้เลย ก็ได้เลยครับ mv 2ลบ ft ส่วนอะไรครับ ส่วน m ใหญ่นะเราจะเขียนยังไงก็ได้นะครับ เขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็เหลืออะไร ตัดก็เป็น v 2ลบ f ส่วน m ใหญ่คูณ t ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าจัดให้ง่ายเขาก็มักจะจัดตามอันหลังนี้นะ อันนี้ก็ถูกนะ ถูกทั้งหมดละต่อไป mv เล็กเท่ากับ ft เพราะฉะนั้น t คืออะไรก็ mv ส่วนอะไรครับ ส่วน f นะ mv ส่วน f อันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะงั้นย้ายข้างสมการก็ถ้ามีหลายๆพจน์ก็ย้ายให้ถูก เดี๋ยวจะเห็นในตอนหลังนะครับต่อเลย อันนี้เริ่มยุ่งขึ้นหน่อยตอนนี้ t 2นะครับก็ได้แล้วครับ ทำได้หลายวิธีนะก็ t 2ย้ายข้างขึ้นมา หรือกลับเศษเป็นส่วนก็ได้เป็นอะไรครับ t 2 t 2เท่ากับ t 2ย้ายขึ้นไปอันนี้ย้ายกลับก็เป็น p 2 v 2คูณอะไรคูณ t 1ส่วนอะไรครับ ส่วน p 1 v 1อันนี้เจอบ่อย นะอันนี้ใช้บ่อย บางคนก็ไปแบบนี้ บางคนตอนเรียนมาก็ใช้ไม่เป็น เช่น x กำลังสอง เท่ากับ a เพราะนั้น x เท่ากับ อะไรครับรากที่2ของ a อย่างนี้ ตอนมีคุณสมบัติก็เป็นแบบนี้ แต่พอมาทำปั๊บ พอมาทำอันนี้ มันออกไปอย่างนี้เลย c เท่ากับ a บวก b มันใช่ไหม มันต้องมองว่านี่คือ พจน์เดียวนะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ผิด นั้นต้องมองว่าตัวนี้เป็นเหมือนกับค่าเดียว นะเพราะนั้นก็ต้อง c เท่ากับ square root ค่านี้ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับแต่นี้ก็ถาม b เพราะนั้นก็ได้ b เท่ากับเท่าไหร่ก็ต้อง ย้าย b ก่อน เป็น b กำลังสองเท่ากับอะไร c กำลังสองลบ a กำลังสองก็ได้ b เหมือนเดิมก็คือได้ b เท่ากับอะไร square root c กำลังสองลบ a กำลังสอง นะครับต่อไป13มาดู13 13นี่ก็ผิดกันอีกบางคนก็ผิดอีกนะครับมันมีคุณสมบัติ1ส่วน a เท่ากับ y เพราะฉะนั้น a เท่ากับ1ส่วน y ก็คืออันนี้คือ y ส่วน1เห็นไหม ก็กลับ a กับเศษเป็นส่วน y a เท่ากับ1ส่วน y มันก็ทะลึ่งไปทำ แบบเหมือน1ส่วน r 1บวก1ส่วน r 2ก็ไปอย่างนี้บางคนก็ไปอย่างนี้นะครับ ก็กลับมาเป็น r เท่ากับ r 1บวก r 2มันใช่ไหมไม่ใช่นะ ถ้าไม่เคยเห็นก็อาจจะทำไปยุ่งยากอีก ต้องบวกก่อนนะครับ ต้องทำให้เป็นพจน์นี้เป็นพจน์เดียวก่อน อันนี้ต้องทำให้เป็นพจน์เดียวก่อน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องออกไปทางนี้ก็คือ เศษ1ส่วน r บวกก่อนนะครับ ก็เป็นอะไรครับคอรนอ r 1คูณ r 2แล้วก็เป็น r 2บวก r 1นะครับ แล้วก็ถึงเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ กับส่วนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ r เท่ากับอะไร r 1คูณ r 2ส่วนด้วย r 1บวก r 2นะครับ ซึ่งเรา สลับกันได้ a บวก b เท่ากับ b บวก a นะครับ ตัวนี้ก็คืออะไรนั่นเองที่เราเรียนมา ตัวนี้เรียนมากับม.3 คืออะไรเอ่ย ตัว r ขนานกัน 2 ตัว แล้วเราก็จำเป็นอะไรครับ r รวมเท่ากับอะไร ผลคูณ ส่วนด้วยผลบวกใช่ไหม คือถ้ามันแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร มันก็ไม่ได้ยากอะไร อ่ะโอเคนะ ต่อ แต่นี้มันมีทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ ย้ายทีละอัน k ต้องการ k นะครับ เอาส่วนก่อน นี่คือว่าคือ1พจน์ นี่คือเศษกับส่วนนะครับ นี่เศษ นี่ส่วน ตัวนี้เป็นส่วนนะครับ เพราะนั้นก็ได้ เอามาก่อนไล่มาทีละตัวนะครับ k ลบ273ย้ายมาขวามันก็เป็นอะไรครับ5เอามาคูณ ดึงออกมา9นะครับ f ลบ32ถูกไหม เสร็จแล้วก็ถึงกลายเป็นอะไร กลายเป็น k เท่ากับ ขอใช้อันนี้ k เท่ากับ5ส่วน9 f ลบ32บวกอะไรครับบวก273ใช่ไหม ต่อไปตอนนี้มาดู ต่อไปอัน15นะครับ15ต้องการหาค่า L แต่ L ติดในรูทมันเหมือนกับเรามี สมมติ a เท่ากับ รูท y เราก็ได้ y เท่ากับอะไรครับ นี่ยกกำลัง1 2ก็ยกกำลัง2 2ข้าง y ก็คือ a กำลัง2แต่นี่มันมีตัว คูณตัวหารของมันอยู่เราก็ต้องย้ายมาก่อน หรือจะทำได้อีกยกกำลังสองสองข้างก็ได้อยากได้รูท L เป็น L ก็ยกกำลังสองสองข้าง ก็กลายเป็น ยกกำลังสอง มีสองพจน์ สองข้างขอกินสั้นๆแล้วกัน กลายไปเลยครับ t กำลังสอง ยกทุกตัวเลย 1 2 แล้วก็ในนี้มีตัว 1 มีตัว 1 ก็เป็นอะไรครับ 4 พายกำลังสองได้อะไร L ส่วนอะไร ส่วน G แล้วก็ย้ายเหมือนปกติ เพราะนั้นได้ L เท่ากับเท่าไหร่ G T กำลังสอง ส่วนอะไร 4 พาย กำลังสอง โอเคนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ F1 เราก็ถาม F1 ก็เป็น M G H1 บวก H2 บังเอิญเอาตามนี้นะครับ F1 ก็ดึงตัวร่วม F1 F1 แล้วก็อะไรครับ H1 บวก H2 นะก็ตัดกันหมด หารก็ได้ F1 เท่ากับเท่าไหร่ F1 เท่ากับ mg โอเคนะครับ ต่อไปถามตัว I I อยู่ในพจน์ลบ1 2 I โอเมก้ากำลังสอง ก็ย้ายข้างก่อนก็เป็น ต้องการมาค่าบวกนะครับจะใช้วิธีเอาลบคูณเท่าไหร่ ลบ1คูณก็เป็น I โอเมก้ากำลังสองย้ายมาซ้าย ฝั่งขวาก็เป็น1ส่วน2 m อะไรครับ v กำลังสองลบ ek หา i ก็มาทีละตัวก็เป็น2นะครับก็เป็นเท่าไหร่ ก็กลายเป็น เอา2คูณตลอดนะครับ2ย้ายมาตัวนี้2ตัวนี้ย้ายมาก็กลายเป็นเท่าไหร่ เอามาทีละตัวนะ i โอเมก้ากำลังสองเป็นอะไรครับ m v กำลังสองลบ2 ek ตอนนี้ก็เห็นละว่า i คืออะไร i ก็คือ mv กำลังสอง ลบ2 ek ทั้งหมดส่วนด้วยโอเมก้ากำลังสอง ต่อตัวนี้จะเจอในฟิสิกส์ ปี3เทอม1นะครับเป็นการหาค่าตัวนี้ เรามาดูนะครับ ตัวนี้มาดูเห็นหลายๆพจน์อย่างนี้นะครับทำไงก่อน มีตัวร่วมให้ตัดไหมมีนะครับตัวที่หายไปคืออะไรเอ่ย พาย เห็นไหมพายเหมือนกัน แล้ว r นี้มีกำลัง1กำลัง3เพราะฉะนั้นเหลือ r กำลังเท่าไหร่ r กำลัง2ตัวนี้เหลือ2นี่เหลือ2นะครับ หรือ ยังไม่ตัดก็ได้นะไม่ตัดก็อ่ะตัวนี้สิ่งที่ถามนะครับเอาไว้ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับก็เป็น โร0อันนี้ก็แล้วกัน4ส่วน3พาย r กำลัง3 g ลบโร1 4ส่วน3พาย r กำลัง3 g เท่ากับ6พาย r เอตตาตัวนี้เอตตาถือว่าเป็นตัวที่หานะเอตตา ยังไม่ต้องรู้ว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับ VT เห็นแล้วยัง ตอนนี้มาดูตัวไหนเหมือนกันเอ่ย4ส่วน3พาย r กำลัง3นะก็ดึงมา4ส่วน3พาย r กำลัง3 g ตัวร่วมเหลือโร0ลบ โร1นะครับตัวนี้เป็น6พาย r VT แล้วก็เอตตา ย้ายมาหารเลยได้เอตตา ก็เท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง 3g นะครับโรลบ โร0ลบโร1ทั้งหมดหารด้วย6พาย r VT แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกำจัดไปทีละตัวแล้วค่าพายหายไป นะครับ ก็เป็น4กับ6 2กับ3ก็กลายไปแล้วครับ นี่เหลือ3อันนี้2ก็ตัวเลขก็เป็น2ส่วน9 r ล่ะ กำลัง2นี้หมดนะครับก็เป็น r กำลัง 2g แล้วเป็นโร0ลบโร1ทั้งหมด ส่วน vt โอเคนะเวลาเขาเขียนเขาก็จะไม่เขียนอย่างนี้เขาก็จะมาเขียนอย่างนี้ ให้มันดูสวยงาม2ส่วน9 r กำลัง 2g ส่วนด้วย vt โร0ลบโร1โอเคนะครับเขียนให้เรียบร้อย เท่านี้ก่อนนะครับ